เจ๊คะ
อ้าวพลอยเชิญนั่งจ้ะ เป็นไงจ้าวันนี้
ขอบคุณเจ๊มากๆเลยนะคะสำหรับเงินสองแสนที่ให้ไปรักษาแม่ ตอนนี้แม่ของหนูปลอดภัยดีแล้วค่ะ ออกจากห้องผ่าตัดออกจากโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
เจ้ยินดีด้วยนะลูกนะ แต่เอ๊ะ เมื่อกี้พลอยว่า เท่าไหร่นะคะลูก
สองแสนค่ะ
สองแสน พี่รบกวนพลอยไปเรียกคุณปูฝ่ายบุคคลมาหาเจ้หน่อยได้ไหมจ๊ะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
หนูขอบคุณพี่นิวอีกครั้งนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ พลอยจ๊ะ จริงๆเงินที่เจ้ให้ไปอ่ะหนึ่งแสนห้านะ
แสนห้าเหรอคะ
เออฟูช่วงนี้พลอยเป็นไรไหมเหมือนนางจะซึมซึมเหม่อเหม่อมีอะไรในใจไหม
ได้ข่าวว่าแม่พลอยป่วยค่ะต้องผ่าตัด
อืม
น้องน่าจะเครียดเรื่องค่าผ่าตัดแล้วก็เรื่องค่ารักษาพยาบาลค่ะ
ก็หนักอยู่เนาะ
ค่ะ
เอาอย่างนี้แล้วกัน ปูเอาเงินไปให้พลอยนะ แสนห้าหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเอาไปช่วยคุณแม่เขาอาจจะไม่มากก็น้อยเนาะจ้ะ
ค่ะ
พอช่วยเหลือได้ก็ช่วยกันไปจ้ะ แล้วก็ฝากปูบอกฝ่ายบุคคลนะว่าให้ช่วงนี้พลอยอ่ะให้หยุดทำงานไปก่อน จ้ะไม่ต้องหักเงินเดือนแล้วก็ไม่ต้องหักเบี้ยขยันด้วย
ได้ค่ะเจ้
จ้ะ
ป๋อ
ครับพี่
พลอยเขาทำงานแผนกคุณใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะ เจ้ให้เอาเงินมาให้ ก็ฝากให้น้องพลอยเขาด้วยละกัน
ได้ครับ อืม ไม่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  เกือบไปแล้วกู เก่าเกือบกำเริบ พลอย พลอย
ค่ะ
เจ๊ให้เอาเงินนี่มาให้เอ่อพลอยไปใช้รักษาแม่
ขอบคุณหัวหน้ามากนะคะ
ช่วงนี้เธอก็หยุดงานไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวพอแม่หายดีค่อยกลับมาทำงานแล้วกันเนาะ
ค่ะ ขอบคุณพี่นิวมากๆนะคะ ที่ให้ความช่วยเหลือ ขอบคุณหัวหน้าด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรเลยพลอย พวกเรายินดี เจ้ขอให้คุณแม่พลอยหายไวๆนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
ให้แม่หายไวๆนะ
ดูละครจบแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ อยากชมภาพเบื้องหลังบรรยากาศสนุกๆนะคะ เรียนเชิญที่ เอส ซี ซี มอเตอร์ สระแก้วได้เลยค่ะ
หรือใครที่กำลังมองหารถนะ
ค่ะ
ก็เรียนเชิญที่ เอส ซี ซี Motor เหมือนกันนะครับ เรามีรถให้เลือกมากกว่า
จ้ะ สองร้อยคันไปเลยค่ะ
พร้อมรถทุกคันเรากล้ารับประกัน สอง ปีหรือ สองหมื่น กิโลทุกคันนะครับผม
รถทุกคันเรามีใบเซอร์ให้ด้วยใช่ไหมคะพี่บิ๊บ
เรามีตรวจรถตัวกลางเพื่อรับประกันรถให้ทุกจุด
อืม
สองร้อยเจ็ดสิบ กว่าจุดนะ
มั่นใจไปเลยว่าพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมเลขไมล์ไม่ตรงไม่เจอที่นี่แน่นอนค่ะ
พี่นิวให้โปรโมชั่นหน่อยตอนนี้เรามีดอกเบี้ยเริ่มต้นเท่าไหร่
อ่าดอกเบี้ยเริ่มต้นที่สองบาทเท่านั้นนะคะ แถมโปรโมชั่นไหนเฮียให้จุกๆไปอีก
สองหมื่น บาทนะ
ปีใหม่นี้เนี่ยเราจะไม่ให้อะไรลูกค้าเลยเหรอคะพี่บิ๊บ
ไตรมาสสุดท้ายต้องมีอยู่แล้วพี่นิว
อ่า
สาม เดือนสุดท้ายนะ เฮียให้ส่วนลดสูงสุด สองหมื่นห้าพัน
ว้าว
บาท ก็ถือว่าเป็นโคืนกำไรให้กับลูกค้าแล้วกัน
ปังแล้วปังอีกนะคะ แล้วก็ลูกค้าท่านไหนนะคะที่ซื้อรถเราเนี่ยตลอดอุดหนุนเราเนี่ยตั้งแต่มกราจนถึงสิ้นปีนี้เนี่ยอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
เออ
เพราะว่าเงินเนี่ยส่วนหนึ่งของกำไรเนี่ยเราเอาไปร่วมทำบุญนะคะ กับโรงพยาบาลพายุพราชสระแก้วบ้านเรานั่นเอง
จริงๆก็มีหน่วยงานที่ขอมาก็โรงเรียนก็มีแล้วก็หน่วยงานเอกชนเนาะที่มีความเดือดร้อนเราก็รู้สึกว่าได้ช่วยเหลือคนที่ลำบากแล้วกัน
ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ ใช่อุด
ได้ลดได้บุญไปด้วยกัน
ได้เลยค่ะ
ก็ถือว่าฝากไว้ด้วยครับพี่นิวที่
เอส ซี ซี มอเตอร์ สระแก้วนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ